พาชมแปลงผักนะครับ วันนี้ก็จะมีผักกวางตุ้ง อากาศร้อนครับ ไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่ พริกนะครับ พริก พริกกำลังออกดอก พริก พริกชี้ฟ้า นะครับ ปลูกไป ดูไปเลยนี่ผักกาดขาวครับ ปลอดสารพิษนะครับ สังเกตได้นะครับ ใบโดนหนอน กัดกินหมดแล้วนะครับ ซึ่งเราเก็บกินไม่ทันแน่นอน ต้นพริกครับ ต้นพริก ครับ อ่า นี่ก็ลูกผักกาดขาวนะ เพาะใหม่ๆได้ประมาณสัก เจ็ดแปดวันนะครับ ซึ่งในแปลงนี้เราก็จะปลูก รวมๆกันนะ มีหอมมีผักชีนะครับ ต้นหอมนะ รุ่นที่สองแล้วนะ ถั่วนะ ถั่วลิสงอ๋อถั่วฝักยาว กำลังออกดอก นี่ก็มาดู ฟักทอง ฟักทองนะครับกำลังเลื้อย พอดี อ่า ครับมีลูกแล้ว ฟักทองครับฟักทอง ไม่ต้องผสมเกสรครับ ก็จะมี แมลงนะ เป็นตัวผสมเกสรให้นะแมลงเต่าทองเขาลอง อ่ามีลูกแล้วนะครับ ลูกแล้ว เป็นการใช้แปลงเกษตรผสมผสานนะฮะ ครับหลังจากฤดูการเพาะปลูกเราก็จะมาทำการ ปลูกครับ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะก็จะออกลูก เราก็จะมีการปรับปรุงดินโดยการใช้เกล็ดนะครับ ใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอนนะ ดูลูก ใหญ่ ขนาดนี้ก็พอต้มไก่ได้แล้ว นะครับ ฟักทองเป็นพืชที่ ทนต่อสภาวะ อากาศร้อนได้เป็นอย่างดีนะ นะครับช่วงนี้ก็จะมีแมลงนะมากัดกิน นะครับแมลง เป็นพวกมดเป็นพวกแมลงนะมากัดกิน เราใช้ ปุ๋ยหมัก ชีวภาพในการรดนะ ช่วย ลดค่าใช้จ่าย อ่าอันนี้ดอก ติดติดแล้วนะฮะ ก็มีประมาณสัก สิบกว่าต้นนะฮะสิบกว่าต้น ลูกฟักทอง อ่า ครับ หลายลูก หลายลูกหลายลูก อ่า อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นต้นฟักนะครับฟัก ฟักแฟง ต้นกำลังเขียวสวยพอดีนะฮะ กำลัง นะต้นฟักนะ ติดลูกแล้ว ครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะเป็นลูกใหญ่ สามารถนำไป แกงได้นะ ฟักทองได้หลายลูกเหมือนกันนะ แป้งเรา นะครับ บริเวณรอบรั้วก็จะเป็นต้นมะม่วงนะต้นมะพร้าวนะเป็นแนว กัน ฝุ่นละอองนะครับ ต้นมะม่วงรอบรั้วนะ โดยสภาวะอากาศร้อนก็จะตายกันหมดนะครับ ความแห้งแล้งนะครับ นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงฮะ โพลเพลโพลเพลนะครับ ด้วยสภาวะที่ ร้อนจัดก็ยังยังคงร้อนระอุอยู่ครับตอนนี้ ชมบรรยากาศนะครับ โพลเพลนะฮะ โพลเพลนะฮะ ตะวันเริ่มตกดินแล้ว นกบินเข้ารังแล้วตอนนี้